ฟูฟูตามมา
กอโด
กอโด
ว่าไงท่าน
ลุกตามข้ามา
ตามฉันมา
เอาแล้วไง
เอาเองส่งให้ยายเปล่า อืม
ไม่เป็นครับท่าน
เปิดกระเป๋าของเองขึ้นมา
กอโด
เอา
ครับว่าไงครับท่าน
กอโดกอโดได้ยินข้าหรือไม่
ได้ยินท่าน
เฮ้ยมีคนอยู่นะท่านพี่
โอ้มันดูมันแปลกๆนะเวทมนต์หรือว่าอะไร กอโดตามข้ามาข้ามีงานจะให้
ตามไปข้างหลังตามไปข้างหลังเดินไปข้างหลังเลย
เรื่องงานจะคุยกับเจ้า
ว่ากูโดนแน่เลยดูโซนแล้วกูโดน
อ่าเขายังชั่วหน่อยเขายังชั่วหน่อย
เจ้าเป็นคาวบอยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เป็นท่าน
เรกไปจัดการคนพวกนั้นอย่าให้มาทางนี้
ไปดักด้าๆเลย
เจ้ายิงปืนเป็นหรือเปล่า
ข้ารู้สึกว่าถ้าข้ามีข้าก็สามารถใช้งานมันได้นะ
แล้วเจ้าจะเป็นคนดีหรือเปล่าล่ะ ว่าเจ้าสู้เพื่อตัวเองเท่านั้นล่ะ
ข้าสู้เพื่อตัวเองและผองเพื่อนสหาย และกับคนที่มีบุญคุณต่อข้า ข้าสามารถทำได้หมด
เอาไป ได้หรือยังลองกดใช้ดูสิ
ได้แล้วท่าน
มีกระสุนหรือเปล่าอ่ะ
ข้าใส่ไว้เต็มโม่แล้วล่ะ
มันใช้ยังไงอะ
เจ้าลอง กดใช้ดูสิ
หยิบออกมาหยิบออกมา
สักครู่นะท่าน
ใช้งานมาแล้วหยิบออกมา
เจ้าต้องทำอะไรให้มันคล่องแคล่วกว่านี้นะกอโด เอาละ นี่จะเป็นงานง่ายๆที่จะแสดงให้เห็นว่าเจ้า เป็นมิตรภาพกับข้าในภายภาคหน้าได้หรือเปล่า พอขบวนรถไฟออกข้าจะปล้นรถไฟขบวนนี้
อุ้ย
ผู้โดยสารทุกคนจะต้องเสียเงินให้เราคนละ200 เหรียญเข้าใจหรือเปล่ากอโด
ข้าเข้าใจท่าน
ใครขัดขืนยิงทิ้งทันที แล้วเราได้เท่าไหร่ข้าว่าน่าได้หลายพันดอลลาร์ซึ่ง ถ้าเจ้าไปฟาร์ม
หลายพันดอลลาร์เนี่ย
โอ้โห
เป็น farmer ต๊อกต่อยน่ะกว่าเจ้าจะได้เงินขนาดนี้มันใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวละก่อน
ข้าก็ไม่ค่อยชอบงานปลูกอะไรพวกนั้นเท่าไหร่
<laughs> ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆเกรก
เช่นกันท่านพี่
ข้าว่าแล้วว่าเจ้าอาจจะต้องมีอะไรบางอย่าง
แต่ข้ารู้สึก
หน้าที่ของท่าน
คือ
ว่า
เอาง่ายๆหน้าที่ของท่านตอนเนี้ยไปให้รวมคนให้ไป อยู่ขบวนหน้าให้ได้มากที่สุดเราจะรวบมัดทีเดียวเลยอะ
ข้าไว้ใจเจ้านะกอโดทำให้ข้า
ไปงานแรกอะ
ข้าจะไม่ทำให้ผิดหวังในเมื่อท่านไว้ใจข้าแล้ว
ก็ไล่พูด พูดกับเขาดีๆอะว่าแบบว่า
ใช่ และพอจบงานนี้เราต่างจะไม่รู้จักกันเข้าใจหรือเปล่า
ข้าเข้าใจแล้วท่าน
เราจะไม่เคยเจอกันมาก่อนเว้นแต่โชคชะตาทำให้เรามาเจอกันอีกรอบ และข้าจะรับเข้า กลุ่มของข้า
หรือเรียกว่า Yellow Stone รถไฟกำลังจะออกไปรวมให้ได้อยู่คันแรกมากที่สุดไปหน้าที่เจ้า
ใช่ เราไปนั่งเนียนเป็นผู้โดยสารกันก่อนนะท่าน
อันดับแรกข้าต้อง
รถไฟออกแล้วไปนั่งกันก่อน
ปิดข้าต้องเก็บปืนก่อนหรือไม่
เก็บเข้าซองก่อนท่าน
มันใช้ยังไงอะ
โอ้ท่าน ท่านรู้หรือเปล่าว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนอ่ะ สวัสดีท่าน
ท่านพี่
ว่ายังไง
นั่งก่อนท่านพี่ก็ไปคุยกับผู้โดยสารนะคนขับอะเหมือนเดิมอะ
ถ้านั่งสูบซิการ์เรก
คุยกับเขาแล้วว่าถ้าจะไปลงไหนก็ไปบอกเขานะเหมือนเดิม
ได้ทุกคนนั่งลงสิรถไฟมันแรงนะเจ้าจะหงายหลังลงได้
นั่งลงฉันเตือนแล้วนะว่าให้นั่งลงอะ
ขอบคุณสำหรับซิก้าที่ให้สูบท้ายรถไฟเมื่อกี้นะท่าน
ไม่เป็นไรหรอก
นั่งลงเชื่อฉัน
พี่เบิ้มนั่งลงดีกว่า
นั่งลงนั่งลงเชื่อฉัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ท่านครับนะ
ไอ้เหี้ยเออแม่งต่อที่ต่อตอนนี้ดีจัด แล้วเวลาเราควักปืนต้องทำไงวะต้องกดใช้เหรอ ไม่มีลูกใช่แล้วบอกมาใส่แล้วบอกให้ใส่ให้กูเต็มเต็มแม็กงง
เอาล่ะทุกคน
เอาล่ะทุกคนลงมา
นี่คือการปล้นลงจากรถให้หมด
ลงมาให้หมด
ลงจากรถให้หมด
ลงมา
ลงมาแล้ว
ท้ายรถลงมา
ลงไป
ไม่กลัวกระสุนเหรอ หัวได้กระจุยลงไปห้ามวิ่งใครวิ่งรู้กัน
ลงมา แค่ยิงขู่นะอยู่เฉย
เดี๋ยวกันเลยแล้วยกมือขึ้นให้หมด
ๆ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ข้าไม่อยากจะทำร้ายพวกเจ้านะ
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงให้หมดนั่งลงให้หมด
เอาละท่านท่านไม่มีธุระอะไรแล้วล่ะขบวนของท่านน่าจะไปต่อได้แล้วสหายขอบคุณท่านมาก ได้ท่านข้าดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น กอโดกอโด
ข้าก่อน
ใจเย็นๆ
นั่งลงให้หมดอย่าขยับอย่าใครขยับแม้แต่
เอาล่ะ ลุก
กูจะหนี
นิดเดียวหัวได้กระจุยแน่
เอาล่ะ ลุกขึ้นทุกคน แล้วมาต่อแถว ต่อแถวต่อหน้าน้องชายข้าแล้วกิฟเงินให้คนละ200 เหรียญ
ใครที่ยังไม่ถึงคิวนั่งลงไป
เอาปืนยังไงอ่ะ
เริ่มจากเจ้าก่อนพี่เบิ้ม กิฟเงินให้น้องชายข้าคนละ200 เหรียญ
เหมือน เหมือนให้ตั๋ว มาเลยใครไม่ถึงคิวนั่งลงไป
หยิบปืนยังไงวะ
กอโดเล็งปืนใส่พวกมันไว้ชักปืนออกมา
กอโดเอาปืนออกมาสหาย ไป ใส่หัวไปไหนก็ไป
ไปได้แล้วพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มไปคนต่อไปใครช้าก็ได้ไปช้า ใครช้าก็ได้ไปช้า
ใครที่จะตุกติกและขัดขืนแล้วก็ หัวเจ้าพรุนแน่
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหัวทองอยู่เฉยๆไป
ข้าไม่มีได้ไง
มาดิ มาดิ
ไม่มีได้อย่างไรใครช้าก็ได้ไปช้า
ถ้าเจ้าไม่มีแล้วข้าให้เจ้ายกมือแล้วค้นตัวเจ้าเขาจะเอาข้าหมดตัวนะ
เอ อมาดิกอเดอร์
ข้าไม่อยากจะค้นตัวของเจ้านะสหาย
ไปรู้ตัวช้าก็ได้ไปช้าไป สหาย
ข้าต้องให้ยังไง
เหมือนให้ตั๋วล่ะให้ตั๋วยังไงก็ให้อย่างนั้นอ่ะ เงินไป ใส่หัวไป อ่ะเขาต่อไปปะ
ข้าไม่มีเงินแต่ท่านข้าฝากธนาคารหมดแล้วนะ
มันจะมีธนาคารได้อย่างไรตรงนั้นอ่ะ
เอ่อ
หัวได้กระจุยนะ
ยกมือเกรกค้นตัวมันซะ
ถ้ามี
ข้าให้เจ้าพูดอีกทีนะสหาย
ถ้ามี
ข้ามีแค่ 20นะ
ชีวิตเจ้าเกิน200 ดอลอ่ะ แลกกันคุ้มหรือไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันพากูมา
ข้าถามเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะ
200 อ่ะ
ข้าพูดจริงๆท่าน
มันคุ้มเหรอ
มันเอากูมามันพากูมา 200 แหละ
มันคุ้มหรือไงข้าถาม
ข้ามีแค่20ตอนจริง
ข้าได้ยินเสียงม้า ข้าได้ยินเสียงม้า
คุ้มไว้กอร์ดอน
ข้าไปเรียกม้าของข้าก่อน
ข้าเห็นม้าบนเนินนั้น
ต่อไป รออย่าเพิ่งไปไหนรอกอร์ดอนคุมให้คนเดียวไว้
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
มา
เจ้าตัว
ท่าน
คนต่อไป
เล็ก
ทั้งตัวข้ามีอยู่35 ดอล
ไอ้คนที่ยังไม่ยอมจ่ายคุ้มไหม
สองคนนี้ไปเลย ไปรอตรงนั้นอีกคนล่ะ
เฮ้ยจะไปไหนเจ้าอยู่นิ่งๆ
จะไปไหนอยู่เฉยๆ
อยู่
ขอให้
อยู่
เฉยๆอยู่
ข้า
นิ่งๆตรงนี้
นิ่งๆข้าบอกให้อยู่นิ่งๆ
มานี่สามคน
ไปขยับไปตรงนั้น
พี่ชายข้า อยู่เฉยๆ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 กอร์ดอนคุมไว้
ย่อลงอยู่นิ่งๆไว้
ฝั่งข้างหลังเจ้า
เป็นสหายของใครสักคน
อ๋อน่าจะเป็นม้าป่าเขาว่านะไม่ได้พวกเดิมมาแหละ
มันสอง
มาถึงก็ได้
คนที่จ่ายเงิน
สามคนนี้มันบอกว่ามันไม่มีอะไรของมันกันน่ะ
เฟี้ยวอ่ะ
เอาไงกับมันดีอ่ะ ถ้ามันไม่รักชีวิตเราก็เอาชีวิตมันเลยไปล่ะ
ทำไมเจ้าถึงจะไม่มีล่ะ
มันต้องมีอ่ะ
ข้าให้เจ้าค้นตัวได้เลยทั้งตัวข้ามีอยู่35
อืม
ทั้งตัวข้ามีอยู่10เหรียญท่าน
เมื่อกี้บอก 20เหรียญอย่าเพิ่งท่านพี่เมื่อกี้บอก20เหรียญ
งั้นเอา
10ครับท่าน ครูก็10
โชคดีนะกูบอกเลยมันคือในความโชค
มีคนขี่ม้ามา
เอายังไงกับมันดีอ่ะ
ดีนะ
เอาเอาสลัดผลไม้ของพวกมันมาคนละห้าจานแล้วกัน
บาสลัดผลไม้คงมีกันละเอามาเลย สลัดผลไม้มาเร็ว
ข้าก็ให้ไม่ได้อะท่านไม่รู้เป็นอะไร
ๆตายืนขึ้นสิ
มอบใช่ไหมท่าน
มอบมาเลย
จริง
เรา
เมื่อกี้อะถ้าแม่งไม่โดดกลับลงมานะ
แล้วหันหน้ามาที่ข้า แล้วเอามือซ้ายทิ่มเข้ามา
แต่มันจะเอากูแน่แหละมันตามกูแน่แหละ ถ้ากูไม่โดดกลับลงมานะ
เร็วๆมันชักชักช้าแล้วนะมันเกินเวลาแล้วนะเนี่ย
มันให้ไม่ได้ครับท่าน
จะเหลี่ยมกลับซะหน่อยแม่งเขาเจอกูเหลี่ยมกลับนะพวกมึง Yellow Stone อะ
เมื่อกี้ข้าเป็น ตัว ผมด้วย
สั่งสอนครั้งที่หนึ่ง ยังไง
ขอโทษครับท่านข้าไม่ให้ไม่ได้จริง
ท่านพี่ ขณะฉันเป็นคนต่อไปบอกให้ไม่ได้บ้าเอาอาหารมา
ว่ายังไงเจ้า มีอะไรหรือ
ข้าใช่ไหม
ใช่
ให้ข้าให้สลัดสามแล้วก็สเต็กอีกหนึ่งได้ไหม
ได้ท่านจะได้ไปสักที
อืมงั้นเจ้าก็ไปให้พ้นซะดีกว่านะ
เฮ้ยท่านพี่ถ้าบอกก็เดี๋ยวอีกคนต่อไปคนหลังคนสุดท้ายมันจะพูดแบบเดิมมาดิ ตวนไว้ก่อนแล้วกัน ไปสเต็กไม่ต้องเอา
จดไว้
ไปเลยเวลานั้น มาคนสุดท้าย
ข้าพยายามมอบให้ท่านแล้วแต่ว่า มันไม่ได้จริงๆครับท่าน
เจ้าชื่ออะไรอะ
ข้ามีนามว่าเลออน
แล้วก็สเต็กใช่ไหมท่าน
สเต็กด้วย
เรออนเรออน ไปได้แล้วเรออน
ไปทั้งหมดไปเลย
โชคดี
ขอบคุณครับ
ไปโชคดี
เจ้าได้มาเท่าไหร่อ่ะเกรก
ฉันได้มาทั้งหมดอ่ะ800 เหรียญอ่ะ800 เหรียญกับสเต็กอ่ะ ท่านพี่เลขอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันให้ท่านพี่อ่ะ
ให้เกรโดไป300เหรียญ
เกรโดก็ได้ปืนไปแล้วไงท่านพี่จะให้อะไรเขาอีกอ่ะ
ให้มันให้เขาไป
อืมท่านพี่
ไม่เป็นไรหรอกท่าน แค่ข้าได้มาสนุกกับพวกท่านน่ะ
เก็บไว้เกรโด ข้าไม่เคยใช้ใครฟรีนะ ปืนนั้นถือว่าเป็นของขวัญจากข้าแล้วกัน
เกโดกระเป๋าฉันให้
กอโดท่าน
แค่นี้พอน่ะ
ขอบคุณมากเลยท่าน
200เหรียญข้าแนะนำให้เจ้าไป ที่เมืองอะนะ แต่ที่วาเลนไทน์ถ้าเจ้าใส่หน้ากากนี้มันจะโดนจ่ายค่าปรับเอาเจ้าไม่ควรจะใส่หน้ากาก
ข้าต้องถอดหน้ากากใช่หรือไม่
ใช่ งั้นให้เจ้าต้องทำก็คือ ไปฟาร์มแครอทไม่ก็น้ำผึ้งนะ เว้นแต่เราจะเจออีกหรือว่าเจ้าจะอยากร่วมเดินทางแบบข้าละเกโด
ตอนนี้ข้าคงยังไม่พร้อมหรอกท่าน
ได้ปืนนั่นคือของขวัญจากข้า
ขอบคุณพวกท่านมาก
ข้าจะจำชื่อ ไปเถอะ
เจอกันท่าน
ท่านพี่ฉันต้องมาอยู่กับใกล้ถนนน่ะไม่งั้นม้าเรียกไม่ได้อะต้องมาอยู่ใกล้ถนนน่ะ
แล้วข้าจะไปให้ถึงวาเลนไทน์
เดี๋ยวข้าจะแวะไปส่งเจ้าแล้วกัน
ได้เร็วแค่ไหน ขอบคุณมากท่าน
ว่ามีคนมาสองคนสองม้าเอาเข้าป่าไปก่อนดีกว่า
แม่ง
ไหนท่านพี่อยู่ไหนอะ
ได้ปืนฟรี กับเงินไอ้เชี่ยเป็นไงล่ะผลของการแต่งตัว
ต้องไปใกล้ๆถนนนะท่านพี่
อุ้ย แม่งล้มไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วก็โดดแม่งล้ม
ไปนู่นไปทางเธอนู่น
อุ๊ย ข้าขอโทษท่าน
อะไรท่าน
ข้าขอโทษ
ตัวอีท่าน รูปตัวอี
<laughs> ท่านเจ็บมากหรือวะเนี่ย
ขึ้นมาท่านไม่เป็นไรท่านท่านมีเกาะ
เฮียกูไม่รู้เรื่องเฮียเลย
ท่านพี่อยู่หรือเปล่า
เราจะไปเมืองไหนอะ
ไปวาเลนไทน์ท่าน
ข้าจะไปส่งเขาไหมล่ะฟู
ส่งที่ไหนนะ
ที่วาเลนไทน์ท่าน
ใช่เหรอ
แต่ข้าว่าเพื่อนเจ้าอยู่ที่วาเลนไทน์เหรอ
ข้าได้สารมาอย่างนั้นน่ะ
เพื่อนเจ้าชื่ออะไรอ่ะเผื่อข้ารู้จัก
ท่านพี่ข้าชื่อสกายเลอร์ โทบี้
ไทเลอร์นะ ข้าไม่คุ้นเลย แล้วเจ้าเป็นคาราวานงั้นเหรอพี่ชายเจ้า
น่าจะใช่ข้าไม่ได้ติดต่อกับเขามานานแล้ว
เราจะไปไหนกันดีล่ะเกรก ข้าว่าเราควรจะวนกลับไปที่เซนต์เดนิส ถ้าเกรโดต้องการจะไปวาเลนไทน์เราควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้น
ตอนนี้กูอยู่ไหนวะ โอ้โหวาเลนไทน์ โอ้ shit bro
เกรโดลงไปขี่ลาของเจ้าไปวาเลนไทน์เถิดสหาย ข้ามีธุระต่อที่เซนต์เดนิสต่อ
ได้ท่าน
แต่ถ้าสหายหรือว่าพี่ของเจ้าอยากจะรวมคาราวานของเรา Yellow Stone แล้วก็ มาหาน้องชายข้าได้ชื่อเกรกน่ะ เขาจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถววาเลนไทน์แถวนั้นแหละ
อุ๊ย
ถ้าเจอเจ้าข้าน่าว่าน่าจะจำหน้าเจ้าได้นะเกรโด
ได้เลยท่าน ขอบคุณสำหรับท่านขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่านพวกท่านมากนะสหาย
ขอบใจท่านมาก ถือว่าเรากับเจ้ากับข้าเป็นสหายกันแล้วนะ เอา
ว่าแต่ท่านมีนามว่าอะไรนะข้าขอโทษ
ข้าชื่อนิกรีดน่ะ
กรีดเหรอ
นิกรีดไปเถอะกลุ่มใหญ่โจรมาไปเถอะ
นิกรีด
ยกมือขึ้นนี้ หยุดกันก่อน
หยุดหยุด
หยุดก่อนหยุดก่อน
กูไปละกูไปละจังหวะเนี้ยกูขี่ล้าละ จังหวะเอา ลากูหาย Yellow Stone พวกแก Yellow Stone แล้วทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ ได้ปืนฟรีกับเงิน โอ้ หวานเจี๊ยบ ข้าต้องถอดหน้ากากสินะ ต้องกดถอดหน้ากากยังไงนะ เมื่อกี้เหมือนข้า อ๋อนี่ไงข้าต้องถอดหน้ากาก หน้ากากมันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ หน้ากากมันอยู่ในไหนนะ <coughs> แม่งชีวิตสำคัญจริงเฮีย อ๋อ ถอดหน้ากากยังไง ข้าได้ยินเสียงแปลกๆข้าว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัย ข้าจะต้องไปหาที่ปลอดภัยก่อน